ตั้งเกียรติหากันไปหาเด็กคักรอเว้ย
กินเป็นง่ายตกปัก
หาหม่องมันอยู่คักกัน
เป็นการแล้ว
การแล้ว
เอาไปไปเดินนดเข้ามาเลย
มองตายมันดิ
เดี๋ยวท่านลองก่อน
ลองสักพักพูดนี่เลย
เนาะ
อัดไว้ดิ
เอาอยู่เด้อแขก
ไปเบิ่งลงรอบมึงดู
ผมเฮ็ดบ่เป็น
บ่ว่าสิผ้าเฮ็ดนี่นะ
โอ้
คอยจับ
โห
ปกติแล้วเขาจับเขามาสีได้เป็นสีได้เนาะ บิดเขามาสีได้นี่
เฮ็ดตัวบ่สิว่าติ
เออนี่นี่มัน อยู่ในตำแหน่งที่ กับเบิ่งนั่นนี่ล่ะ เห็นบ่ มันมันไขว่เขามาหากันนะเห็นบ่
อืม
ออกมามันก็ออกนะ
อืม
ที่ว่าเขาเฮ็ดเล่นบ่หรือตัวกันบ่หรือไง เอาอยู่ซ้ำนี่ไปนี่ มันบ่ทันเข้า นั่น
อืม
<laughs> ชัดเจนเนาะบ่ตัวเนาะ
ครับ
เออเอา
เอาลองดูเดี๋ยว
ลองไงพี่ ลองเฮ็ดก็ได้ครับลองรถ
ไปเอารถเข้ามาเลย
เอาเอา